สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หมวยก็มาเยี่ยมหลานนะคะหลานชาย มาเยี่ยมเพราะว่ามาเลี้ยงเขาด้วยแหละ <laughs> นี่หลานชาย ตอนนี้อายุ 2 เดือนแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนที่ถ่ายคลิปนะ อายุยังไม่ถึง 2 เดือนนะคะ แต่ในปัจจุบันตอนนี้วันนี้นะคะก็ 2 เดือนเต็มนะคะ นี่หลานชายน้อย วันนี้ก็มาบ้านเอมมี่นะคะ วันเกิดของเอมมี่กันเราก็เลยมา แล้วก็มีคุณย่าด้วยนะคะ นี่คุณย่านั่งตรงกลางนะคะ มากันหลายคนแต่หมวยไม่ได้ถ่ายทุกคนให้ทุกคนดูนะคะ ก็มีหลานหลานด้วย มีป้าด้วยป้าของเอมมี่นะคะ มีหลายคนเลย
Heter han Walter? Han kanske kallas för Walter.
ส่วนตอนนี้ฉันกำลังทำความสะอาดแอร์นะคะ แอร์อุ่นนะ แอร์เครื่องนี้ทำได้ทั้งอุ่นแล้วก็เย็นนะคะ ช่วงหน้าร้อนเราก็จะเปิดเป็นแอร์เย็น ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเปิดเป็นแอร์อุ่นนะคะฉันเขาก็จะทำความสะอาดเองนะคะนี่เป็นสเปรย์น้ำยาฉีดนะคะเขาทำความสะอาดเนาะ เราจะทำเองนะคะ เราจะไม่จ้างช่างนะคะ ฉีดสเปรย์นี้ลงไปในเครื่อง heat pump นะคะ เครื่องทำความอุ่นเนาะ อันนี้เป็นเครื่องทำความอุ่นด้วยทั้งความเย็นด้วยนะคะสองอย่างเลยรวมกัน
Jag sprayar i rengöringsmedlet, sen ska man vänta 10 minuter till en kvart.
อ๋อฉันบอกว่าถ้าฉีดเข้าไปแล้วในเครื่องข้างในนั่นเลยนะคะ ต้องคอยประมาณ 10 minuter till en kvart
Ja.
10 นาทีถึง 15 นาที แล้วมันก็จะมีการหยดลงมาด้วยนะทุกคน แล้วก็ต้องเนี่ยเอาผ้ามาวางไว้ข้างล่างเนี่ยหยดลงมา
Och efter det då blir det en flaska med vatten.
พอหลังจากนั้นเราก็ต้องฉีดน้ำนะคะ1ขวดเข้าไปนะ ขวดเท่าที่ เราฉีดเมื่อกี้นะคะ น้ำเปล่านะคะฉีดเข้าไป อ๋อ sen efter det då?
Och sen när man har sprayat klart vattnet då, ja, då droppar det ner då så att säga. Sen kan man torka lite försiktigt med sån här överblivet vatten då. Sen ska det stå stilla i 30 minuter innan man får starta.
Då betyder det att den ska droppa klart.
Ja, man på med vatten,
Ja.
torkar ju som det överflödiga och sen får man stå i
Halvtimme.
halvtimme innan man startar den.
อ๋อ ให้น้ำ พอหลังที่เราฉีดน้ำไปนะคะ เราต้องหนึ่งต้องคอย 10-15 นาทีนะคะ เมื่อเราฉีดสเปรย์ไปเนาะ สเปรย์ทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็ฉีดน้ำเข้าไป แล้วเราก็จะเช็ด เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ดอันที่เป็นเปียกๆหน่อยนะคะ เช็ดเช็ดที่ตัวรอบๆเครื่องอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องคอยครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ ใช้เครื่อง ฮีทปั๊มได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ การทำความสะอาดแอร์ที่บ้านเองนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคนก็ทำ พวกเราทำประมาณปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงก่อนจะหน้าหนาวแบบนี้นะ ถ้าเรา รู้สึกว่าเสียงแอร์ของเรามันจะเริ่มดังขึ้น แล้วทีนี้เราก็ต้องทำความสะอาดเขานะคะ มันจะดีขึ้นอ่ะทุกคน แล้วทีนี้ความอุ่นมันก็จะออกมาเยอะกว่าปกตินะ ก่อนที่เราจะทำอ่ะ มันจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่นะหมวยสังเกตดูนะ พอเราทำความสะอาดแล้ว เราสตาร์ทเครื่อง เรารู้สึกว่าความอุ่นมันจะออกมาเยอะกว่าปกตินะคะ ที่บ้านนี้มีเครื่องแบบนี้ทั้งหมด3เครื่องนะคะ เราเพิ่งติดเข้าไปอีก1เครื่องในโรงรถนะ อันนี้เป็นเครื่องในบ้านนะคะ อันนี้จะ อุ่นทั้งบ้านเลยนะคะ เปิดเครื่องนี้แล้วก็ทูเบียส ห้องของทูเบียสมีเครื่องหนึ่งแล้วก็โรงรถอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ผ่านไป10นาทีแล้วนะคะ ฉันก็เอาน้ำมาฉีดนะคะ ผ่านไปประมาณ 10-15 นาทีนะ ฉีดน้ำนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นแกก็จะเช็ดนะ ฉีดน้ำเสร็จแล้วทีนี้ก็จะหยดลงมานะคะ ทุกคนเนี่ย มันก็จะเปียกๆหน่อยนะ ข้างในเครื่องอะ เปียกๆแบบเนี้ย หยดมาด้านล่างนี่
Försiktig och inte bara hålla på och förstöra de här lamellerna.
ฉันบอกว่าเวลาเช็ดต้องระมัดระวังไม่ให้ทำลายไอ้สีดำๆมันทุกคน
Här då.
นะสีดำๆที่เราเห็นนั่นนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ค่อยๆเช็ดซับซับซับเฉยๆแบบนี้ ไม่ให้ตรงนั้นมันเสียนะคะ นี่ก็แกก็จะเอาผ้าเช็ดเช็ดแบบนี้นะ Varför luckan är öppet då?
Där.
Nej, andra.
Där.
Ja.
Det är jag som öppnar.
Ja.
Så det får rinna ner.
Ja, ja.
Den ren och fin invändigt.
Mm. Var det dammigt innan?
Ja.
Ja.
Här inne uppe i redan, jag kommer inte åt det.
Ja.
För trångt mellan tak och apparaten.
อืม อันนี้ก็เป็นตะแกรงนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปนะ ตะแกรงไปครอบตรงนั้นนะที่แชนกำลังเช็ดอยู่นะคะ ฝุ่นตรงตะแกรงตรงนี้ฝุ่นจะเยอะ แกก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาเนาะ เหมือนข้างในเนี่ยแกก็เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดก่อนนะ ก่อนที่เราจะฉีด cleaner ลงไปนะ เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดเท่าที่เราสามารถเช็ดได้นะ Kan du säga det en gång till?
Ja.
Säg det en gång till.
Ja, men det är överblivna vattnet.
Ja.
Medlen som inte droppar ner här på golvet.
Ja.
Det går ut i dräneringsslangen som går ut på utsidan.
Ja. อ๋อ ฉันบอกน้ำที่ยังตกค้างอยู่ข้างในเครื่องเดี๋ยวมันก็จะออกไปตามสายยางที่ต่อออกจากนอกบ้านอะนะคะ ที่ออกไปด้านนอกอะนะ เป็นแบบไอน้ำออกไปด้านนั้นนะคะ